หนึ่งนิสัยที่คุณต้องมีค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย นิสัยนี้โค้ชจะบอกเลยว่าคนรวยทุกคนค่ะ รู้นิสัยนี้แล้วก็ทำอย่างเคร่งครัดค่ะ สิ่งนั้นก็คือการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนค่ะ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน ไม่ใช่การเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าซื้อรถหรูคอนโดหรูนะคะ อันนั้นเนี่ยคือการจ่ายเงินให้กับคนขายค่ะ การจ่ายเงินให้กับตัวเองค่ะ ก็คือการที่คุณหักรายได้ค่ะ อย่างน้อย 10% ของรายได้ทุกๆทางของคุณค่ะ แล้วนำเงินนั้นไปต่อยอดและลงทุนค่ะ สิ่งนี้คนรวยทุกคนทำค่ะ เพราะคนรวยรู้ว่าทางหาเงินที่ดีที่สุดค่ะ คือการใช้เงินทำงาน ไม่ใช่ใช้ตัวเองหรือแรงของตัวเองทำงานค่ะ ที่สำคัญด้วยเศรษฐกิจตอนนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนค่ะ รู้เลยว่าเงินเพียงแค่ 10% นั้นทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยค่ะ คนรวยส่วนใหญ่เพิ่มจำนวนเงินออม หรือว่าเงินที่เขาตัดส่วนเอานำกลับไปลงทุนอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องมี 30-50% ค่ะ เพราะเขารู้ว่าเงินทำงานได้ดีที่สุดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำค่ะ เงินจะสร้างเงินได้มากกว่าสถานการณ์ปกติค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวย คุณต้องให้เงินทำงานค่ะ คุณต้องจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน โดยการตั้งบัญชีสำหรับการลงทุนค่ะ แล้วก็เริ่มสะสมเงินให้เงินของคุณไปลงทุนไปทำงานแทนคุณค่ะ นิสัยนี้เป็นนิสัยที่สำคัญมากนะคะ โค้ชคิดว่านิสัยนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคนค่ะ วันนี้โค้ชฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โค้ชไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย